สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพานะครับทุกคนนะครับมาทำนะครับรูปติดบัตรนะครับแบบนี้นะครับง่ายๆนะครับภายใน 30 วินาทีนะครับ โดยการใช้ Action นะครับ ซึ่งผม สร้าง Action นะครับในPhotoshop ไว้ให้เรียบร้อยท่านสามารถดาวน์โหลดไปใช้งาน แล้วก็ทำเป็นรูปแบบนี้ได้เลยนะครับ ภายใน 30 วินาทีนะครับ จะไม่ใช่แค่รูปขนาดเดียวนะครับ เป็นรูปติดบัตรขนาด 1 นิ้ว นิ้วครึ่งและ 2 นิ้ว อันนี้ 2 นิ้วนะครับ อันนี้นิ้วครึ่งแล้วก็ 1 นิ้วนะครับ จะเป็นรูปแบบนี้เลยนะครับ ตามไฟล์นะครับ พร้อมจัดเรียงให้ 3 ขนาดแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งนะครับก็ผมทำงานมาหลายปีนะครับ ก็การจัดเรียงเองทีละรูปมันจะใช้เวลานานผมก็เลยรวบรวมแล้วก็ทำ action นะครับอำนวยทุกคนนะครับ action ตรงนี้นะครับ ท่านสามารถดาวน์โหลดนะครับ จากนะครับตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือผมจะวางลิงก์นะครับ ดาวน์โหลดไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ท่านก็สามารถดาวน์โหลดนะครับ มาใช้งานนะครับ โอเคนะครับ ดาวน์โหลดมาก็จะลงในโฟลเดอร์แบบนี้นะครับ คือ Action รูปติดบัตรนะครับ ท่านเปิดโปรแกรม Photoshop นะครับ ดูในแท็บเมนู Action นะครับ หรือถ้าใครไม่มีนะครับเข้ามาดู Windows นะครับ Action ตรงนี้นะครับ นี่ครับ อย่างนี้คือปิดไปนะครับ ให้มีเครื่องหมายถูกนะครับ คือเปิด อันนี้ยังไม่มีนะครับ พอผมโหลดมาแล้วก็ดับเบิลคลิก ได้เลยนะครับ มันก็จะเข้ามาตรงนี้เห็นไหมครับ Action รูปติดบัตรนะครับ รูปนะครับ แล้วก็มาเปิดรูปนะครับที่เราจะทำนะครับ รูปที่เซตไว้นะครับ รูปตั้งต้นรูปต้นแบบนะครับ ควรจะเป็นอย่างนี้นะครับ ความกว้างนะครับอยู่ที่ 472 นะครับ ความสูงอยู่ที่ 630 หรือ 600 ประมาณนี้นะครับ ไม่ควรจะเกิน 630 นะครับ แต่ว่าความกว้างนะให้ fix เลยนะครับ อยู่ที่ 472 แล้วก็นะครับ ความละเอียดนะครับ image size นะครับ resolution นะครับ อยู่ที่ 300 พิกเซลต่อนิ้วนะครับ ได้แบบนี้นะครับ เป็นรูปต้นแบบนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ท่านก็นะครับ เลือกคลิกที่แถบนะครับคำว่ารูปนะครับ3ขนาดนะครับ ในเมนูแถบ Action ที่โหลดมา แล้วก็กด Play Selection ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวนะครับ Action ที่ผมสร้างไว้มันจะทำงานให้ท่านเองนะครับ มันก็จะสร้างครับ แล้วก็เรียกปิดไปนะครับ แล้วก็มาเปิดในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดเห็นไหมครับตะเกียยังไม่มีนะครับ อันนี้ก็จะมีนะครับรูปเข้ามาแล้ว แต่ว่ารูปต้นฉบับนะครับ ที่เราเตรียมไว้จะไม่เสียหายนะครับ เพราะผมสั่งโปรแกรมไม่ให้ทำการแก้ไขหรือบันทึกทับซ้ำนะครับ มันก็จะสร้างไฟล์ตัวนี้ใหม่ขึ้นมาเลยครับ ก็จะเป็นรูปขนาดนะครับ 2 นิ้วเห็นไหมครับจัดเรียงพร้อมปริ้นนะครับปริ้นขนาด4คูณ6นิ้วนะครับ หรือรูปจัมโบ้ก็จะมาตัดได้ 2 นิ้ว 5 รูปนะครับ ปริ้นจัมโบ้4คูณ6นะครับ มาตัดได้รูป 1.5 นิ้ว 9 รูปนะครับ แล้วก็ นำมาตัด นะครับ 1 นิ้วจะได้ 12 รูปนะครับปริ้นจัมโบ้เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับปริ้นออกมานะครับ โอเคนะครับ อีกครั้งหนึ่งครับ ลบทิ้งไปก่อนนะครับ ลบแบบเคลียร์เลยนะครับ โอเค ไม่มีรูปนะครับ เปิดโปรแกรมใหม่นะครับ เมื่อเราโหลดมาแล้วนะครับ ก็เปิดรูปต้นแบบนะครับ ที่กำหนดไว้นะครับ แล้วก็กด รูปขนาด 3 นิ้วแล้วก็กด Play Selection นะครับ ก็ประมาณ 30 วินาทีครับทำรูปนิ้วรูปติดบัตรรูปสมัครงาน รูปขอจบรับปริญญานะครับ ได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ มาดูในโฟลเดอร์เห็นไหมครับ กลับมาเหมือนเดิมนะครับ ต่อให้คุณจะลบไปแล้วนะครับ มันก็กลับมาเหมือนเดิม หรือคุณจะเปลี่ยนรูปมันก็จะสร้างรูปทับตรงนี้ไปเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เพจเนี้ยนะครับ ผมที่รับงานเนี่ยรูปนี้ก็ 300 นะครับทำรูป นะครับ3ขนาดนะครับ รวมค่าตกแต่งแล้วก็ค่าจัดเรียงนะครับสำหรับคนที่ใช้ Photoshop พื้นฐานเป็นอยู่แล้วก็ลองนำไปทำดูครับ ก็ไม่ต้องเสียเงินจ้างก็ได้ครับ ซึ่งจริงๆการรับงานออนไลน์นะครับนำไปใช้ก็เป็นประโยชน์นะครับ ท่านสามารถนำไปหารายได้เสริมนะครับ ผ่านโลกออนไลน์ได้เลย เพราะผมทำเพจ รับทำรูปแบบนี้ขึ้นมานะครับ ก็มีลูกค้าทักมาเรื่อยๆนะครับ ก็วันหนึ่งก็ได้หลายตังค์อยู่นะครับ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการสร้างงานสร้างอาชีพนะครับ ลองไปฝึกใช้โปรแกรมดู แล้วก็นำ action ผมไปใช้ให้เกิดประโยชน์ดู ผมหวังว่าคลิปนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์นะครับต่อทุกท่านนะครับ ที่ได้เข้ามาชมนะครับ ถ้ามีประโยชน์นะครับ ฝากนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ